ได้เออสีสีเขียงได้อย่างเงี้ยโทรศัพท์ไม่ได้เอามาเว้ยมือถือไม่ได้เอามา
หันตะแคงธรรมดา
โอ้ยแทงรถที่ฝากไหม
รถ
เดี๋ยวพี่เขาทำให้ดู
เดี๋ยวพอพอลงไปแล้วจับ
ถ้า
เราจับอยู่อย่างนี้ปุ๊บ คนนู้นดึง ลำสองอยู่บนฝั่ง
โอเค คืออะไร
ของผมตัวของผมตัว
แล้วแล้วน้ำในบนเรือเนี่ยมันมันสามารถออกได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ฉี่ล้วน
ไม่ ตั้งข้อสงสัยก่อนก่อนจะออกแล้วเนี่ย
ๆอ้าว
คนตกน้
คนตกน้ำไหนไหนไหนขึ้นเรือยังไงเอ่ย
โยนเชือก
ไหลบ่ให้เนาะ
มันอยากออกอ่านี่นี่นี่วิธี
ว้าว
โค้งเลยครับเลยโค้ง
ล็อกยังล็อกยัง
โอ้โห
โอ้
แก่งนี้สวยไง
ใช่น่ากินมาก สนุกจังเลย ลบกับอารมณ์ก็คือโดนพี่หมดเลย
ลมนี่คือรับไปเต็มๆเลย
ใช่ ไปถือเรือกลับไปใหม่อีกรอบนึง
ขอเริ่มเอาใหม่ได้ไหมเริ่มตั้งแต่บ่ายใหม่เอาใหม่
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาล็อกเข็มขัดให้เรียบร้อย
โอ้โอ้เด้งนี้ไว้
เอาละ เอาละอย่างนี้แหละ ไปเลยค่ะ
กินน้ำไป ที่เงียบนี่คือน้ำเต็มปาก
อ้าว
เต้แฟน
ขาหลุดขาไม่หลุดเลยใช่ขาหลุดขาไม่หลุด ว้าวเป็นทีมเวิร์กมากเก่งมากทุกคน เฮ้ยทำไมพายพร้อมกันเลยอ่ะเหมือนพายมาสิบปีแล้วอ่ะ
เออ
บอกว่านั่นน่ะเนาะ
มากกว่า
เฮ้ยของมันมาก อ้าวสู้ค่ะพี่ บึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ด โอ้ ว้าว อุ้ยเมื่อกี้สะใจมากเลย
สุดยอดเลย
พี่ดีมาก เรือจะล่มไหม
อย่าพูดอย่าพูดเพราะเพราะสามที่เขาสามที่ก่อน
โอ้ย น้ำมันเยอะมากเลยนะ โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ไปสู้เขา
เร็วไปดิทางนู้นอ่ะ
วู้ โอ้
นี่ใช่ไหม
หนูใช่ หนูมาเพื่อใช้เสียงหนูมาไม่ไม่ใช้มือ
ไปลองนู้นลองนู้นนู้นตรงนี้ลึก ตรงนู้น
ทุกคนทำอะไรอยู่ เขาหมาไปแล้ว
ข้างแล้วมันไม่ร่วง อ๋อรู้แล้วว่ามันมันก็มีตัวล็อกจากขา
เขาล็อกนี่ไง
ใช่ ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะทำไมเขาล็อกยังไง
ใช่เราเรากลัวอย่างเดียวคือกลัวกระเด็นไง
อ่า
อ่า
แบบลดน้ำแรงๆปุ๊บนึง
อ่า
เนี่ยไอ้ตรงนั้นร้องร้องกรี๊ดดังว่ะ
อ้าว เอาเลยเว้ย ทางนู้นเอาลูกขาไว้เอาล็อกขา
โอ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ทำไมเราขึ้นไม่ใหญ่เลย
ภาพสวย น้ำมีความกล้องเลยนะ
กล้องลุ้นนิ่งมากโอ้โหข้างหน้าไอ้เหี้ย
เขาจะไปนู่นเหรอ
ไม่ไม่ไปไม่ได้บอก
ไม่ไปตรงกลางตามเขาน่ะรอบเขา โอ้
ยังไงน้ำเข้าปาก
ยี่แค่ร้องเข้าปากพอดี
อันนี้ครับ
เข้าปากด้วย
แค่ ว้าว
จ้วงดิน้องจ้วงพี่เราไม่ได้จ้วงเราไม่จ้วงสิ
มันง่อยหนักเนี่ย
ไม่อยู่หลังไม่น่ากลัวว่ะด้วย
ใช่ไง
ก็บอกแล้วนะมันมีความรู้สึกว่า safe กว่า
โอ้ยเขาหมุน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 
หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว
เขาหมุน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 ค่ะ เอ้ยอันนี้สนุกอันนี้สนุก
เออมาหมุนสวยอย่างสวยเลยหมุนอย่างสวย
กระเด็นเลย มองเห็นตัวเองปะเขามองเห็นตัวเองปะเนี่ยเห็นปะ อ่าเดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูทุกคนเลย
เฮ้ยระวังเนอะเกาะแน่นๆ เนี่ยตรงนี้แหละ
เขาดูระดับน้ำก่อนนะคะทุกคน
ใช่ เอาทาง ซ้ายลง
ฝั่งนี้ลงเหรอ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอเค
เพราะว่าอะไรไอ้คลายไอ้คลายไอ้คลาย
โอ้กล้าลงไปดิ ล็อกคอดีๆอย่าให้มันเงยอีก
ว้า
โอ้โห
ว
โอ้ล็อกยังไงวะเนี่ย
ทุกคนมันน่าตื่นเต้นมาก
จากไปที่ดูขั้นสูง
โอ้เย่
โอ้
โอ้
โอ้โหโอ้ยโอ้
โอ้ยข้างล่างแล้ว
ย
โอ้ ไปข้างๆเลย
เฮ้ยมือแน่นเลยมือกูแน่นมือกูจับได้อยู่ <laughs> ตีเปล่า
ไม่ไม่ได้จะฝั่งนู้นไง
เฮ้ยไปฝั่งนู้นเหมือนกันเขาเล่นไว้
โอ้ น้ำแบบว่า โอ้ยา
ไปค่ะทุกคนไปเข้า
อะไรอะอะไร อะไร ไม่ใช่ดูท่าแล้วถ้าพี่กบตกน้ำกูว่ากูตกไปด้วยแน่ๆเลย ดูท่า
เฮ้ยเราไว้ต้องไหว้ทัวร์นะนี่พี่ช่วยว่าเขาไหว้
อะไร อยู่ข้างหลัง โอ้นี่นี่นี่
เกือบไปเกือบไป หน้าเกือบสลายข้างหน้า ข้างหน้าเกือบเนี้ยดึงตรงเนี้ยถ้าดึงผิดดึงมือน้องไปไปทั้งคู่เลยนะ เนี้ยดึงเชือก เอาเต็มแล้วอย่างเงี้ย เออถ้าเราไป ยัง
โอ้โห
โอเค
โอ้
พี่กบเนี่ย
แล้วก่อนนะหัวเรือหัวเรือมันจุ่มตัว
ใช่ไง ใช่ไงสองคนแล้วที่สำคัญดึงเตรียมดึงกูแล้วเตรียมดึงกูแล้ว
อะไรนะ
ดูน้ำออกเรือ
อะไรนะโอ้ย
น้ำออก
อะไรวะ
จะบอกว่ากล้องกลับหลังอีกแล้วนะ
มาได้ไง
โอ้น้ำน้ำแบบ
น้ำเยอะมาก
ตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป ก่อนตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างๆในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบมาตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่าง